สวัสดีครับ ผมช่างต้อมเพชรบุรีนะครับ ก็วันนี้ก็อยู่ร้านคนเดียวนะครับ นี่ครับ ปิดร้านนะครับทำนะครับ เพราะว่า เนื่องจากโดนโควิดเล่นงานนะครับ ตอนนี้ ก็ต้องปิดร้านแล้วนะครับ ทำงานคนเดียวนะครับ เขาไม่ออกไปไหนเลยนะครับสิบกว่าวันนะครับ ผมก็ ปกติก็ไม่ได้ออกไปไหนอยู่แล้วนะครับ ยกเว้นจะไปซื้อลูกชิ้นกินนะครับ ก็วันนี้นะครับ พาเพื่อนๆมาดูข้อเหวี่ยงนะครับ อ่า เป็นข้อเหวี่ยงของ เวฟหนึ่งสองห้านะครับ ตัวนี้ อันนี้ไม่มีก้านนะครับ ทำเสร็จอัดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ที่ต้องทำแบบนี้นะครับ มันมีเหตุผลของมันนะครับ ว่าทำไมถึงต้องทำไว้แบบนี้นะครับ อ่า ที่ผมอัดใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ ก็คือ ผมใช้สลัก สลัก ก้านสูบนะครับนี่ครับ สลักเก่าๆนะครับ ของเวฟนะครับ ตัวนี้ยืดห้ามิลก้านเวฟร้อยหมกปะเก็นนะครับ ใช้สลักเก่าๆอัดใส่ไปก่อน เพราะว่าสลักเก่าเนี่ย มันทำการใช้งานมาแล้วนะครับ แล้วมันก็จะเล็กกว่าของใหม่ นะครับ นี่ถ้าเราเปลี่ยนของใหม่ใส่เข้าไปมันจะตึงเลยนะครับ พออัดไปแล้วนะครับ เอาของใหม่อัดเข้าไปเนี่ย แล้วเอาของเก่า ใส่เข้าไปเนี่ย มันก็จะตึงไม่ไม่เยอะ หรือว่าอาจจะหลวมนะครับ อันนี้ผมก็เลยเอาสลักเก่าอัดใส่ไปก่อน ตั้งศูนย์ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยเอาของใหม่อัดใส่เข้าไปอีกครั้งหนึ่งมันก็จะตั้งศูนย์ได้ง่าย แล้วก็ตรงไวนะครับ อ่า นี่ครับ ก็ทุกอย่างมีเหตุผลนะครับ นี่ ไม่ใช่ว่าอัดสลักแล้วลืมใส่ก้านสูบไม่ใช่นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็อ่ะเดี๋ยวเราดูนะครับ ดูข้อเหวี่ยงนะครับนี่ครับ ตั้งศูนย์เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็คือตั้งตรงหมดแล้วนะครับ นี่ดูครับ อ่า แต่ว่ายังไม่ได้ใช้งานนะครับ ตั้งไว้เฉยๆว่างครับนี่ครับ ว่างมากครับ ไม่ใช่ว่าเอาสลักมาอัดเล่นนะครับ <laughs> ก็คือทำให้มันแบบว่า นิ่งก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าเราสลักเนี้ยอัดเข้าไปเนี่ย มันนิ่งนะครับ เดี๋ยวเราสลักใหม่ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ตั้งศูนย์นะครับ มันก็จะนิ่งกว่านี้ นะครับ เพราะว่าเราต้องขยายนะครับ ขยายรูจากที่เรายืดถาวรน่ะนะครับ ค่อยๆขยายออกมานะครับ บางทีเราคว้านแล้วเรามาอัดสลักนี้เลยนะครับ มันก็อาจจะ ไม่หมดขี้ไม่หมดรอยมีดที่เราคว้านนะครับ เพราะว่าข้อเหวี่ยงมันไม่ได้เอาไปขัดได้เหมือนปลอกสูบนะครับ มันถึงจะเรียบเงาเลยนะครับ เราก็ต้อง เริ่มจากสลักเก่าๆนี่แหละนะครับ อัดใส่ไปก่อน นะครับ เราตั้งศูนย์ดู นี่ พอตรงแล้วทีนี้นะครับ ก็อัดออกกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า เราอัดแล้วตั้งศูนย์ตรงแบบเนี้ยนะครับ อัดออกมาดูเนี่ยนะครับ เนื้องานนะครับ ก็คือห่วงของข้อเหวี่ยงอ่ะ มันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอัดตรงนะครับเราก็ตั้งศูนย์ตรงนะครับ แต่ถ้าเราอัดเบี้ยวนะครับมันก็ตั้งศูนย์ไม่ตรงต้องเอาข้อเหวี่ยงไปทำห่วงใหม่ยืดใหม่นะครับห่วงก็จะเสียเลย อันนี้ก็คือเทคนิคนะครับเล็กๆน้อยๆในการยืดถาวรก่อนจะอัดก้านจริงนะครับของผมก็คือเอาสลักนะครับเก่าๆมาเจียแล้วก็อัดนำไปก่อนเลยนำร่องไป ดูความแน่นนะครับ อ่า ก็ดังตึ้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 งเลยนะครับ อ่านี่หนึ่งข้างนะครับ อ่ะฟังเสียงความแน่น อ่า ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเห็นไหมครับ เราสลักเก่าๆอ่ะ มาเจียนะครับเพื่อที่จะอัดนำรูตรงเนี้ย ให้มันไม่เฟิกนะครับ ถ้าเราเอาอันใหม่ใส่ทีเดียวเลยโอกาสห่วงข้อเหวี่ยงเสียมีง่ายนะครับ มีเยอะนี่ครับ อันนี้ก็ ห่วงกิฟเลยนะครับเนียบเลย นะครับดูข้างนี้บ้างนะครับ อันนี้ห่วงก็นิบเนียบเลยนะครับมีรูน้ำมันให้ด้วยนะครับนี่ นะครับอ่าทีนี้แหละเราจะเอาของจริงอัดเข้าไปแล้วนะครับนี่ครับ รูน้ำมันนะครับก็ตรงนะครับ ใส่ดันเข้าไปเลยครับ ทีนี้ก็จะตั้งศูนย์ง่ายแล้วนะครับเพราะว่าข้อเหวี่ยงมันเคยตั้งตรงแล้วนะครับ ด้วยสลักเก่านะครับ พอสลักใหม่ใส่เข้าไปมันก็จะตั้งง่ายแล้วนะครับเพราะว่ามันเคยตรงแล้วนะครับ มันมีตัวนำแล้วอะนะครับง่ายๆเลย อันนี้หลายคนก็ยังไม่รู้เทคนิคนี้กันนะครับ บางทีเอา ยืดเสร็จปุ๊บ เอาสลักใหม่อัดเลยนะครับเอาก้านใหม่ใส่เลยนะครับโห ตั้งไปเถอะนะครับบางตัวตรงก็ดีไป บางตัวไม่ตรงก็เคาะกันเป็นวันก็มีนะครับ อ่า ทีนี้เราก็ใช้สลักใหม่เราก็ไม่ต้องเจียสลักแล้วสินะครับ เพราะว่า รูมันได้ขนาดแล้วไงนะครับไม่ต้องเจียสลักแล้วไม่ต้องกลัวปิ้นด้วยไม่ต้องกลัวกินข้างห่วงด้วยนะครับ เจอหลายตัวเลยข้อเหวี่ยงลูกค้าส่งมาให้แก้นะครับอัดข้อเหวี่ยงกินข้างนะครับ อัดกินห่วงนะครับห่วงเฟิกห่วงเสียมาหลายตัวเลยนะครับ ก็แก้ยืดใหม่ให้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ เทคนิคครับเล็กๆน้อยๆนะครับ เอามาแบ่งปันกันนะครับ เพราะว่ายืดคนเดียวก็ทำไม่ทันหรอกครับ ในประเทศไทยมีรถเป็นหมื่นเป็นแสนคันเลยนะครับยืดอยู่คนเดียวทำไม่ทันแน่นอนนะครับแบ่งๆกันไปครับ อ่าเวลาอัดก็ อัดก้านชิดๆหน่อยนะครับเนี่ยชิดๆเลย นะครับเพราะว่าเวลาเคาะเดี๋ยวมันจะถอยหลังมาอีกอย่างนั้นหน่อยนะครับ มามาดูการตั้งศูนย์กันนะครับ อ้าวมาดูการตั้งศูนย์กันนะครับ หลังจากที่เราอัดมาแล้วนะครับแน่นอนยังไม่ได้ตั้งศูนย์ แล้วก็ยังดูไม่ค่อยดีนะครับมันก็จะยังไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ นะครับนี่ครับ มันก็จะแกว่งไงเห็นไหม นี่คือเรายังไม่ได้ดูมันนะครับแต่ต่อจากนี้นะครับเราจะทำให้มันนิ่งเหมือนตอนที่เรา อัดแต่สลักเข้าไปนะครับนี่ อ่าสามทีแล้วนะครับ สี่ห้า หกเดี๋ยวดูข้อเหวี่ยงผมตั้งง่ายขนาดไหน นะครับหกทีแล้วนะครับ เจ็ดทีนะครับ อ่ะเคาะครั้งแรกไปเลยเจ็ดครั้งนะครับเพราะว่ามันบิดเยอะ นะครับ มันบิดเยอะ อ่ะนี่ครับ ดีขึ้นไหมจากเมื่อกี้นะครับ อ่าต่อไป นะครับเคาะครั้งที่สองนะครับ อ่าเคาะครั้งที่สอง อ่าหนึ่งครั้ง นะครับเดี๋ยวดูว่าข้อเหวี่ยงผมมาตั้งศูนย์ง่ายๆนะครับถ้ายืดดีอะครับ อ่าครั้งที่สองเคาะไปครั้งเดียวนะครับ เป็นไงครับตรงยังครับ ดีขึ้นไหมครับ อ่าฝั่งซ้ายก็ดกอยู่ นะครับยังไม่นิ่งเท่าไหร่ใช่ไหมแต่ฝั่งขวาเริ่มจะมาแล้วนะครับจากเมื่อกี้นี่ นะครับอ่ะมาดูกันอีกหนึ่งครั้งครับ อ่าครั้งนี้ก็เก็บรายละเอียดนะครับ อ่าเบาๆนะครับ บิดเยอะก็เคาะแรงบิดน้อยก็เคาะเบานะครับ ตาม แรงโน้มถ่วงของโลกนะครับ <laughs> อ่านี่ครับ อ่า อันนี้ ก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเหลืออีกนิดนึง อ่าอันนี้ก็ เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เอาไปเคาะมาแล้วนะครับ ก็ รู้สึกว่าจะ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเดี๋ยวต้องใส่ลูกปืนข้างข้ออีกหนึ่งครั้ง นะครับแล้วก็ตั้งบนลูกปืนข้างข้อ นะครับทีนี้ก็จะรู้แล้วนะครับว่าไปทางไหนอันนี้ยังไม่มีลูกปืนนะครับเดี๋ยวต้องใส่ลูกปืนก่อน นะครับดูค่าความหลวมค่าเคลียร์แรนซ์ของลูกปืนก่อน ว่ามันจะโยกไปทางไหนนะครับแล้วก็เคาะตามนะครับแต่บางทีถ้าเราตั้งแบบนี้มันตรงแล้วไปใส่ลูกปืนข้างข้อเก่าอ่ะ มันก็อาจจะเบี้ยวก็มีนะบางทีลูกปืนมันหลวมอ่ะนะครับแต่บางทีเนี่ย ข้อเบี้ยวไปใส่ลูกปืนข้างข้อเก่าหมุนแล้วตรงมันก็มีนะครับเพราะว่ามันโยกโยกโยกตามลูกปืนข้างข้อนะครับเพราะลูกปืนข้างข้อมันจะยึดเข้าเบ้าแข้งเอาเข้าเหวี่ยงนะครับ แต่นี้ก็จัดให้นะครับ นิ่งๆเลยนะครับเน้นๆให้ทุกตัวเลยนะครับข้อเหวี่ยง ก็จากเดิมวิ่งแบบโอ้โหซ้ายทีขวาทีนะครับนี่ก็จัดให้แบบนี้ก็ถือว่า นะครับ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับอันนี้เป็นก้านเวฟร้อยแท้ด้วยนะครับหมกปลาเกนนะครับสายดันโลน้ำมันเครื่อง เข้าแขนเข้าเหวี่ยงนะครับอันนี้เป็นประวานนะลูกค้ามาทำไว้หน้าร้านนะครับเดี๋ยววันนี้มาเอาแล้วนะครับก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดถูกใจกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ